หลังจากจอดมา 4 วัน 4 คืนนะครับ พี่ยักษ์ของเรา วันนี้เราจะทำการเช็ครถ เพื่อไปวิ่งงานกันอีกนะครับ ก็จะทำการเช็ครอบๆรถนะครับ เคาะยางครับ ฟังเสียงนะครับ แข็ง วิธีเคาะยางนะครับ อย่าเคาะให้มันตรงหน้าเจ้าของอย่างนี้นะครับ ให้เคาะข้างๆ ข้างๆอย่างนี้นะครับ เนี่ย นี่ครับ เนี่ย เสียงเท่ากันนะครับ ที่ไม่ให้เคาะตรงหน้าเจ้าของนั่นก็คือมันเคยมีเคสนะครับ เคาะเข้าไปตรงหน้าอย่างนี้ ยางไม่ดียางระเบิดครับ เหล็กแป๊บก็จะเข้ามาหาหน้าตัวเองนะครับ ฟังเสียง ปกตินะครับ หลังจากเราเคาะครบ 20 เส้นแล้ว ขึ้นไปดูบนรถนะครับ น้ำมันเครื่องรถใหม่นี่ก็ไม่ต้องเช็ค เช็คก็ได้ ส่วนมากจะไม่เช็คกันนะครับ มันพอเราจอดรถนี่เราจะรู้เลยว่าน้ำมันรั่วไม่รั่วก็ดูที่ใต้ท้องที่เราจอดนะครับ ถ้าไม่มีรอยน้ำมันหยด ไม่มีน้ำมันซึมคือน้ำมันนี่ปกตินะครับ ทีนี้ก็จะดูแค่แถวดูที่เรือนไมล์ที่หน้าจอนะครับ ดูระดับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ปกตินะครับ วิธีสังเกตน้ำมันเครื่องน้ำหรือน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ก็ดูที่มีรอยรั่วรอยซึมไหมครับ ถ้ามีรอยรั่วก็คือเราต้องคิดว่าต้องขาด ต้องแก้ไข อย่างน้ำมันเครื่องเราจอด ถ้าไม่มีหยดลงพื้น ไม่มีรอยรั่วรอยซึมก็คือปลอดภัยครับ จอดหลายวันก็ต้องตรวจดูไฟหรี่ไฟสปอตไลท์ไฟเลี้ยวพวกนี้นะครับ มีใครขโมยของเราไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ มีใครถอยมาขูดรถเราไหมเราจอดหลายวันนะครับ ถ้ามีคนมาขูดเราก็จะไม่เคลื่อนไหวครับ เราจะแจ้งทางต้นสังกัดก่อนนะครับ ต้องดูก่อน ถ้าใครมาถอยขูดรถเราเราก็ต้องแจ้งก่อนอย่าเพิ่งไปวิ่งงานนะครับ ตอนนี้ภายนอกก็ปกติดีนะครับ ปลอดภัย ไม่มีใครมาแตะต้องกระจกครบนะครับ ครบทุกบานไม่มีใครมาขูด เสียบกุญแจเปิดสวิตช์นี่มันจะทำการกวาด หน้าปัดก่อนปั๊บ มีอะไรผิดปกติไหมดูที่หน้าปัดนะครับ ประตูไม่ปิด อันนี้ลม ขาด ระดับลม หลังจากจอด4 วัน 4 คืนนะครับสตาร์ทเครื่องปกตินะครับ ทีนี้ก็รอปั๊มลมครับ ถ้ามี ระบบไหนมีปัญหามันจะขึ้นหน้าจอนะครับตัวนี้ไม่มีครับ อันนี้ก็ไฟเบรก นี่ก็ ระดับลม น้ำมันเต็มถัง นะครับ ทีนี้ก็รอปั๊มลมนะครับสักครู่ มาแล้วลมเริ่มมาแล้ว เป็นปกตินะครับ จอดหลายวันลมจะต้องหมด ลมจะหมด ปั๊มลมสักครู่นะครับ ช่วง รอปั๊มลมแล้วก็จะเก็บผ้าม่านก่อนนะครับเก็บพับให้เรียบร้อย นะครับ ระดับลมขึ้นมาแล้ว รอจนกว่า จะขึ้นได้ครึ่งนึงครับ <coughs> จนกว่าสัญญาณเตือนนี้จะดับ คลัตช์เบรกถึงจะใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติครับ1 นาที 2 นาที เรียบร้อยครับ ระดับลมพอแล้ว เปิดกระจกก่อนนะครับเวลาถอยหลังในที่แคบ เดี๋ยวพรรคพวกมองไม่เห็นเรา ไป ไม่ต้องเล่นอะไรมากนะครับพวงมาลัย เนี่ยครับ นิดเดียว เนี่ย ให้ดูนี่ครับ บางคนตัวแม่กับตัวลูกตรงกันตรงริ้วเลยรถครับ ไม่มีอะไร บรรยากาศเดิมๆนะครับลานจอดพรปิยะ ก็จะอบอุ่นหน่อยนะครับ นี่ ออกมาจากซองแล้วนะครับ ดูที่จอดว่ามีน้ำมันรั่วไหมมี ร่องรอยอะไรไหมครับต้องดูด้วยถ้าน้ำมันรั่วก็จะเห็น หยดลง ลองเบรกดูสักครั้งนะครับ เบรกอยู่ไหมเบรกมีปัญหาไหมจอดหลายวันครับ4 วัน 4 คืน ไปธุระที่สกลนะครับ วอร์มล้อรอบลานสักรอบก่อนให้ระบบเบรกระบบน้ำมันเครื่องเข้าไปหล่อเลี้ยงเครื่องก่อนนะครับ สนิมกินและจอดหลายวัน วอร์มเครื่องก่อน วอร์มรอบๆลานจอดก่อนนะครับ นี่ บรรยากาศที่แสนอบอุ่นของเรานะครับโน่นไม่มีเมียซักผ้าเองก็มีครับโน่น เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ จะวิ่งออกไปทำงานเลยก็ได้ครับ แต่นี่วอร์มเบรกวอร์มยางอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางครับ เหมือนคนที่ยืดเส้นยืดสายนะครับ ยืดเส้นยืดสายก่อน คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ แก้ไขเช็ครถเบื้องต้นหลังจากจอดหลายวันนะครับ ฝากติดตามลุงศักดิ์พาซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ